เนี่ยหน้าสบู่ นะ อันนี้ก็หน้าสบู่ นี่หน้าสบู่นี่เราเทแบบเตี้ยมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ นะ ก็ตัดแบบนี้อย่างนี้ อันนี้พวกนี้แบบมาตรฐาน นะ ก็คือ โมมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่แล้วก็ตัด ตามแนวตั้ง ตัดตามแนวตั้งลงมา มันก็จะเจอหน้าแบบนี้ แต่ตอนที่อยู่ในโมเนี่ย บางคน ทำแล้ว อ้าว ปรากฏว่าหน้าแตก เนี่ย คือเราก็หาสบู่หน้าแตกหาไม่ได้แล้ว ตอนนี้มันไม่แตกแล้วไง คือ หลายคนทำใหม่ เป็นพวกมือใหม่เนี่ย แก๊งมือใหม่ก็จะแบบว่างงๆว่าทำไมมันแตกใช่ป่ะ จริงๆแล้วเนี่ย มันจริงๆมันมีหลายสาเหตุจริงนะ ใครที่ใช้โมแบบเนี้ย ความร้อนมันจะระอุอยู่ข้างใน นะ โมที่เป็นพลาสติกเป็นซิลิโคนแบบเนี้ย แล้วก็ยังปิดด้วยอันนี้อีก นะ มันจะระอุไปหมดเลย นะ หลังจากที่เราเทสบู่ลงไปแล้วเนี่ย เทไปแล้วเนี่ย เขาจะสปอนต่อนะ จะสปอน ออกมาอย่างเงี้ย เคยใช้โมใสเนี่ยจะเห็นเลยว่ามัน ค่อยๆใส ออกมา แล้วเวลาเราจับดูอ่ะ เราจะรู้เลยว่า อ๋อ ข้างในอ่ะ มันทำงานอยู่ มันร้อน มันอุ่น มันอุ่น จะร้อนมากแค่ไหนอ่ะ อยู่ที่สูตรนั้นน่ะ มันมีน้ำมันแข็งหรือเปล่า มีน้ำมันแข็งเยอะเนี่ย มันก็จะอุ่น จะร้อนเยอะ แต่ถ้าสูตรที่เป็นน้ำมันอ่อนๆ เยอะๆเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยอุ่นเลย นะ เขาก็อยู่ไปอย่างนั้นน่ะ แต่เขาก็จะค่อยๆสปอนไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วทำไมมันถึงหน้าแตก ก็คือมันร้อน นะคะ ปกติเวลาเทลงไปแล้วอ่ะ มันจะ ร้อนของมันอยู่ระดับหนึ่งแล้ว นี่บางคนอาจจะ ไปดูคลิปของฝรั่งให้ปิด โมของฝรั่งอ่ะ เขาจะมีแบบว่ามีฝามาให้พร้อมเลยนะ เพราะว่าบ้านเขาหนาวไง พอเขาหนาวเขาก็ต้องมีฝาปิด เวลาเขาขายเขาจะมีฝาปิดมาด้วยใช่ไหม ก็ปิด แต่พอบ้านเรา ถ้าเราทำตามเขาเนี่ย เราก็อาจจะต้องปิด หรือว่าเอาลงกล่องอะไรเงี้ย บางคนก็จะทำใช่ไหม ทีนี้มันก็เลยแตก เพราะว่ามันอะไร มันร้อนไปนะคะ สบู่สูตรที่ร้อนเนี่ย ก็มักจะเป็นสูตรที่แบบมี อะโวคาโด มีผลไม้ มีน้ำตาลเยอะ บางคนก็ใส่นมเข้าไป ใส่โยเกิร์ตเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีน้ำตาลอยู่ปนอยู่ สูตรที่มีน้ำตาลเยอะๆ ใส่น้ำผึ้งอะไรเงี้ย มันจะ มันจะ ร้อนกว่าปกติ นะถ้าคุณทำสูตรแบบนั้นน่ะ คือไม่ควรที่จะปิดฝาโม นะไม่ควรปิดฝาโมเพราะงั้น สบู่คุณหน้าแตกแน่ นะไม่ควรปิดฝาโมแต่ถ้าทำสูตรแบบทั่วๆไปนะไม่ได้ซับซ้อนนะ แล้วมันมีน้ำมัน <coughs> มีน้ำมันอ่อนเยอะเนี่ยคุณก็อาจจะต้องปิดฝาโม เพื่อที่จะ ช่วยให้เขาสปอนได้ดีขึ้น นะ อย่างนั้นน่ะ การปิดฝาโมแล้วจะไม่แตกน่าจะไม่แตกเนี่ยดูเนี่ยที่ดิบๆมาเนี่ยคือที่มีอยู่ตอนนี้มันก็ไม่แตกนะ ทั้งๆที่เราทำแบบ ใส่เตาอบอะนะใส่เตาอบอะมันก็ไม่แตก นะแต่คือเราต้องปรับสูตรปรับน้ำ นะ ปรับปริมาณน้ำให้มันเหมาะสมกับ สภาพแวดล้อมของเรา นะคะอย่างช่วงที่ ไม่ใช่หน้าเนี้ยเป็นหน้า คือถ้าหน้าฝนเนี่ยเราก็จะลดน้ำลงไปกว่านี้อีกนะคะอาจจะ20 25อะไรเงี้ยก็เราก็แล้วแต่เราพิจารณาคือเรากะเอาด้วยแล้วก็ดูจากประสบการณ์ที่มันออกมาแล้วมัน เราอาจจะต้องลดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะก็ปรับนะคะแล้วบางสูตรเนี่ยมันมีน้ำมันแข็งเยอะๆเนี่ย นะคะก็มีแนวโน้มที่จะแตกได้ นะคะบางสูตรมีเยอะกว่านี้ มีเยอะกว่า 30% อะไรเงี้ย นะคะ ก็มัน จะร้อนมากเพราะว่าน้ำมันแข็งเยอะนี่แบบ มันจะสปอนเร็วมากแล้วมันทำให้ความร้อนมันขึ้นสูงนะคะ นะเพราะนั้นสูตรไหนสูตรของใครที่มีน้ำมันแข็งในสัดส่วนที่เยอะๆนะคะ แต่ว่ามากกว่านี้มากกว่า 30% เนี่ย ก็ อาจจะทำให้สบู่หน้าแตกได้เพราะว่ามันยิ่งร้อน นะคะ <coughs> นะหรือว่าใครใส่พวก additive บางตัว พวกน้ำผึ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ พวกสมุนไพรร้อนๆพวกขมิ้นอบเชยอะไรอย่างเงี้ยร้อนๆอ่ะ นะมัน จะทำให้แตก เพราะว่าพวกนี้มันจะเร่งเทรสแล้วมันจะทำให้ร้อนมันสปอนเร็วมากอ่ะนะคะอันนี้พอเวลาใส่เข้าไปแล้ว <coughs> ในโมเงี้ยแล้วไปปิดฝาอีกเงี้ย มันก็ยิ่งร้อนนะคะแต่ส่วนมากสูตรของเราเนี่ยมันมักจะเป็น คือเราไม่ได้ใส่น้ำมันแข็งเยอะนะมันก็แตกยากหน่อยมันจะแตกในสูตรอะโวคาโดที่เราของเราอะนะคะเพราะว่ามันมีน้ำตาลด้วย <coughs> ในผลไม้อะนะคะ แต่ส่วนอื่นเนี่ยมันอาจจะแตกเพราะว่าถ้ามันแตกนะมันจะแตกเพราะว่าความร้อนในเตาอบหรือว่า เราลดน้ำเยอะไป เราก็อาจจะเจอบ้างปริๆนิดๆนะถ้าเราเจอปรินิดๆ <coughs> โมถัดไปเราก็จะปรับละ ปรับความร้อนให้ลดลงนะแล้วก็อบให้ยาวนานขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะเป็นต้นนะสำหรับคนที่อยู่ในต่างประเทศนะ อยู่ในต่างประเทศ ก็แนะนำให้ทำ แบบฝรั่งอ่ะ <laughs> คือ พอลงโมแล้วให้ปิดฝานะทำเต็นท์ห่มผ้าให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแนวโน้มที่จะหน้าแตกน่ะน้อยหน่อยน้อยกว่าเมืองไทยเพราะว่าเขาเป็นเมืองหนาวใช่ไหมคุณเป็นเมืองหนาว พออยู่เมืองไทยเนี่ย คือ มันอากาศมันร้อนแล้วหนึ่งนะคะอุณหภูมิห้องเราสูงกว่าที่ในต่างประเทศในทางแถบยุโรปอะไรเงี้ย ก็ คนที่อยู่ทางยุโรปอเมริกาเหนืออะไรอย่างเงี้ยควรจะ เทลงโมแล้วก็ให้ห่มผ้า นะคะห่อไว้หรือว่าปิดฝา หรือว่า เอาลงลังลงอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อทำให้เขา สปอน ได้แบบสมบูรณ์ขึ้นนะเพราะปัญหาของคนที่ทำสบู่ในแถบ ประเทศที่อยู่ในอุณหภูมิหนาวๆน่ะ มันไม่ใช่หน้าแตก <laughs> มันคือสปอนไม่ค่อยสมบูรณ์นะแบบมีแบบเนี้ย ฝ้าๆอะไรอย่างเงี้ย คนที่อยู่แถบพื้นที่หนาวๆอ่ะคือเมืองไทยก็เป็นนะ คนที่อยู่ตามดอยตามที่หนาวๆอ่ะ ฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดเหมือนกันนะบ้านเราก็มีนะคะทีนี้ คนที่อยู่ทางเมืองหนาวเนี่ยจะไม่ใช่ปัญหาด้วยว่าสบู่หน้าแตกนะจะเป็นสบู่เป็นฝ้ามากกว่า นั่นก็คือปัญหาหลักคือเรื่องอุณหภูมิ นะคะ ถ้าคุณอยากให้สปอน ดีไม่เป็นฝ้านะคะการเป็นฝ้าคือสปอนไม่สมบูรณ์ ใช่ไหม ถ้าคุณอยากให้สปอนให้สมบูรณ์คุณก็ห่อเขา นะห่อเขา ปิดฝาเขาอบเขาหรือว่านำใส่ลังโฟมลังพลาสติกอะไรก็แล้วแต่ให้มัน อุ่น ความอุ่นความร้อนอุณหภูมิที่สูงเนี่ยจะช่วยให้เขาสปอน ได้อย่างสมบูรณ์ขึ้นนะคะ นี่พูดถึงกรณีที่ทำสบู่ CP นะ CP มันจะยุ่งหน่อยนะ ส่วนใครที่เป็นอะไรอะเป็นฝ้าหน้าแตกนะคือมันตรงข้ามกันอะถ้าเป็นฝ้าคุณก็ต้อง ปิดฝา นะคะให้มันอุ่นถ้าหน้าแตกคุณก็ทำให้เขาระบายความร้อนออกไปในบางสูตรที่เราปิดฝานะ เราจะเปิดแง้มแง้มแง้มให้เขามีอุณหภูมิแบบ คือมีทางออก <laughs> เราจะปิดเขาหน่อย ปิดแล้วก็แง้มไว้อย่างเงี้ยนะคะ ประมาณเนี้ยนะคะ โอเค นะ คือถ้าทำเป็นหน้ากว้างๆอย่างนี้ถ้าหน้าแตกก็จบกันใช่ป่ะ แต่บางคนก็ดูแล้วมันมีเสน่ห์ดีมันแตกๆอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ชอบก็แล้วกันถ้าชอบให้แตกก็ปิดเขา ให้มันร้อนๆอุ่นๆนะ ส่วนสบู่ HP สบู่ HP ไม่ค่อยเจอนะอาจจะมีบ้างบางคนอาจจะคือน้อยหน่อยน้อยมากอะที่ว่าจะหน้าแตกเพราะว่า มันสปอนมันเรียบร้อยไปแล้วมันหลอม เรียบร้อยไปแล้วอย่างเงี้ย นะแล้วก็ พอมันร้อนเนี่ยก็ทุกคนก็คือจะผึ่งเอาไว้ใช่ไหม ไม่ทำให้มันไม่ค่อยแตกอย่างเงี้ย นะ แล้วถ้าทำเป็น HP เนี่ย มันยิ่งไม่มีฝ้าเลยเพราะว่ากระบวนการการกลายเป็นสบู่ของมันเนี่ยมันจบไปแล้ว จบในหม้อตุ๋นไปแล้วนะเพราะนั้น ด่างที่จะหลงเหลืออยู่แล้วก็ตก เป็นฝ้าอยู่ตามเนี้ยมันจะไม่มีแบบ CP ค่ะ CP นี่ยังมีความเสี่ยงอยู่อาจจะเกิดได้ บางสูตรนะคะบางคน แต่ถ้าคุณไม่อยากทำคือถ้าคุณอยากทำ CP แล้วไม่อยากให้มันเป็นฝ้าเลย นะก็ทำวิธี CPOP นะคะ ทำวิธี CPOP ก็คือ CP แล้วก็เอาไปอบ เข้าเตาอบ CP แบบ Oven Process นะคะ ก็ลองหาดูนะคะ มีฝรั่งเขียนไว้เยอะ นะคะโอเค นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปัญหาเรื่อง <laughs> สบู่แตกนะ สบู่แตกและสบู่เป็นฝ้า ก็ มีสาเหตุประมาณนี้แล้วก็มีวิธีแก้อย่างที่กล่าวไปนะคะ เดี๋ยวคราวหน้า จะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีสวัสดีค่ะ